โอเคผมทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่กดเนี่ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make it out the rain, these niggas know that I'm a game. Let me tell you.
วันนี้ผมก็จะมาไต่ขึ้นมาร์ท3นะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่เพชร1นะ อีกประมาณ 2-3 เกมมั้งไหนจะขึ้นน่ะ ในที่สุด ก็ขึ้นมาร์ท3เย็ดเค ได้200บี้ว่ะ สุดจัด เจ็ดดนตรีมาดนตรีมา แคปไว้เป็นปกคลิป โอเคครับทุกคนก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาไต่ขึ้นมาร์ท2นะครับ จะเป็นEP ต่อจากคลิปนี้นะครับ แต่ผมจะทำเป็น part แยกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เอาเลยครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมได้ทำการอัดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับ ก็คือตอนที่ผมจะอัดเว้ยคือแบบ ตัว แอปมันอัปเดตพอดีมันก็เลยหลุด ผมก็เลยต้อง เอาแบบอัดใหม่แล้วก็มาพากย์เสียง นั่นแหละ ก็เมื่อกี้นะครับผมก็ไปได้เจอรีเจอคนดังนะครับ ก็คือแอดภูมินนะครับผม ก็ช่องนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอโทษ พี่เขาด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ไปแจกแต้มให้นะครับ เนื่องจากขนนกที่จำกัดแล้วก็เวลาที่จำกัดนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่เขาด้วยนะครับ ผมที่ไปตีนะ ไว้ถ้าผมเจอเอผมจะแจกแต้มนะครับ โอเค อีกเกมเดียวเท่านั้นเราก็จะขึ้นมา2ไม่รู้มันจะไวไปหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณ5นาทีมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่5ก็4นาทีมั้งเกือบ4นาทีแหละ โอเค ก็เราเจอทีมนี้นะเราก็พัดไอเทมไปเลย คือผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมแบบมันง่ายแบบนี้อ่ะ เห็นไหม ผมก็อัดป้อมใช้แบบเกมบั๊กสูตรบั๊กของเกมอ่ะแต่ตอนนี้เกมแก้แล้วนะครับปัจจุบัน ที่เกมอัปเดต นั่นแหละผมก็เล่นตามนี้เลย เสร็จแล้วครับขึ้นมา2เรียบร้อยแล้ว <laughs> มันไวไปเปล่าวะ นะทุกคน เรียบร้อยครับได้220บี้ <laughs> คือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ คือแบบ ไอตอนที่ผมตีอะผมตีไปประมาณ10กว่าเกม แบบตีแพ้ตีชนะอะ แล้วคือผมลืมอัดคลิปอะ ผมเลยอยากเปลี่ยนแอปเลยอะ <laughs> แต่แอปนี้มันดีไง พื้นที่มันน้อยอะ โอเคทุกคน ก็ คลิปนี้ก็มาไวหน่อยแล้วครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย